สวัสดีครับมื้อนี้พบกับพบกับบ่าวภูไทคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู หมูคั่วพริกแกงครับ ไปเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยครับ เครื่องปรุงครับ มีหมูครับ ส่วนสะโพกของหมูครับ มีกระเทียมครับ มีน้ำตาลทรายแดงครับ มีพริกแกง ผสมมันตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเรียบร้อยครับ มีผงชูรสครับ มีรสดีครับ มีซีอิ๊วขาวครับ มีซีอิ๊วดำครับ มาเบิ่งวิธีการปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนการปรุงครับ ใส่พริกในครกครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ ใส่เกลือหน่อยนึงครับ ใส่เกลือหน่อยนึงครับ พอครับ ตำหมักพริกก่อนครับ หลังจากตำพริกละเอียดครับ เอากระเทียมใส่ลงในครกเลยครับ ครับ ตำอีกนิดนึงครับ เพื่อบดกระเทียมครับ ครับ หลังจากกระเทียมละเอียดแล้วครับ เอาหมูครับใส่ลงไปในหม้อเลยครับ ใส่พริกแกงครับ ใส่พริกแกงครับ สองช้อนใหญ่ๆเลยครับ ใส่พริกแกงครับ ใส่สองช้อนครึ่งนะครับ ใส่พริกแกง ครับ ใส่เท่านี้แหละครับ ใส่หมักพริกครับ ใส่รสดีครับ จักหน่อยนึงครับ อย่าไปใส่หลายครับ มันสิเค็มครับ พอครับ ใส่ผงชูรสครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ใส่จักหน่อยนึงครับ มันสิเค็มครับ จะไปใส่หลายครับ พอครับ ใส่ซีอิ๊วดำครับ บ่ต้องใส่หลายครับ เนื้อมันสิดำครับ ใส่จักหน่อยนึงครับ ใส่น้ำตาลครับ ใส่จักหน่อยนึงครับ บ่ต้องใส่หลายครับ มันสิหวานเกินครับ พอครับ คนให้เข้ากันครับที่นี่ คนให้เข้ากันแล้วก็ไปคั่วครับ ครับ เอาไปคั่วครับที่นี่ ไปเบิ่งขั้นตอนการคั่วกันเลยครับ ครับ มาเบิ่งขั้นตอนการคั่วกันเลยครับ ติดแก๊สครับ ไอน้ำขึ้นแล้ว คนไปเรื่อยๆครับ ให้เนื้อ ให้เนื้อมันสุก คนไปเรื่อยๆครับ ให้เนื้อมันสุก แล้วก็ให้น้ำมันแห้งครับ พอคั่วเนื้อสุกน้ำแห้งแล้วเติมน้ำจักหน่อยนึงครับ โอ้ย ได้กลิ่นหอมห่วยๆเลยครับพี่น้อง ครับ คนไปเรื่อยๆครับ ไฟบ่ต้องใช้ไฟแรงเด้อครับ ใช้ไฟค่อยๆก็พอครับ ครับ พริกแกงเริ่มไหม้แล้วก็เติมน้ำจักหน่อยนึงครับ ครับ เติมน้ำ ครับ ต้มไปเรื่อยๆครับที่นี่จนเนื้อสุกพู้นล่ะครับ บ่ต้องคนมันเด้อ ให้น้ำเดือดก่อนค่อยคนครับ มันสิคาว เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง โอ้ยแซ่บคักล่ะครับ สูตรนี้แซ่บครับพี่น้อง ครับหลังจากหม้อเดือดเนื้อสุกแล้วครับ ซิมกันเลยครับ อืม แซ่บแล้วครับ ทำการปิดแก๊สครับ ใส่พริกไทยครับ ใส่พริกไทยหน่อยนึงครับ พอครับ ครับ เนื้อก็เป็นอันสุกครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ครับ พร้อมเสิร์ฟครับเห็นไหมสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ ตักใส่จานเลยครับ อืม อืม เนี่ย ครับ เมนูหมูคั่วพริกแกงครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ครับ จังไดบ่าวผู้ไทยก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ กับเมนู หมูคั่วพริกแกงครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวผู้ไทยแหน่เด้อ ครับบ่าวผู้ไทยก็ขอจบคลิปแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ